โอเค เส้นทางลูกผู้ชาย มันก็มีตายมีเจ็บกันบ้าง อุปสรรคกีดขวาง เราต้องข้ามมันไปให้ได้ นี่แหละรสชาติของชีวิต เราเป็นคนกำหนดทางเดิน อย่ามัวแต่หลงเพลิดเพลิน กับภาพลวงตา เส้นทางลูกผู้ชาย มันก็ต้องมีพลังพลาดกันบ้างแต่อย่ามาทากทาง มาซ้ำเติมกันมากเกินไป คนที่ไม่มีความผิด คือคนที่มันไม่ทำอะไร พูดกันแบบควายควายอย่ามากวนส้นตีนกู เดี๋ยวมึงจะรู้ ว่าที่เสือกกันเข้ามา อะไรกันนักหนา พอกุงล้มแม่งเอากันใหญ่ เจ้ากันให้ตาย ไม่ให้เกิดกันเลยหรือไง พ่องตาย ไอ้ควายเอ้ย อย่าให้กูเจอ กูจะเล่นแม่งให้หนัก เสือกกันดีนัก ปากไม่สิ้นกินน้ำนม อารมณ์ไม่ค่อยดี จึงแต่งเพลงนี้ เตือนกันเอาไว้ อย่ามาทะลึ่งกับกูเด้อ